เจ็ดอาหารเสริมระบบภูมิคุ้มกันในยุคโรคระบาด เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าในอนาคตเนี่ยจะมีโรคอะไรแปลกๆโผล่มาอีกบ้าง ระบบภูมิคุ้มกันจึงเป็นเกราะป้องกันที่สำคัญที่สุด ร่างกายก็เปรียบเสมือนกองทัพ อาหารที่เรากินเข้าไปก็คือเสบียงที่ช่วยให้กองทัพทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นการเลือกกินอาหารที่เหมาะสมมีประโยชน์และหลากหลาย จึงเป็นวิธีง่ายๆ ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันพร้อมกับรับมือกับทุกสถานการณ์ หนึ่ง กระเทียมมีสารอาลิซินที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันลดการอักเสบ สอง ขิงมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการอักเสบบรรเทาอาการหวัดและเสริมภูมิคุ้มกันเหมือนเดิมให้เลือกเป็นแบบออร์แกนิกเพราะขิงเป็นพืชหัวที่อยู่ใต้ดินมานาน กว่าจะเก็บเกี่ยวถ้าดินไม่ดีมีสารพิษสารเคมีปนเปื้อนย่อมดูดสารเหล่านี้เข้าไปด้วย สาม ผลไม้ที่ให้วิตามินซีสูงที่ไทยที่หาง่ายก็มะขามป้อมฝรั่งส้มโอมะนาวมะละกอ สี่ โปรไบโอติกอย่างกิมจิโยเกิร์ตมิโซะนัตโตะเทมเป้หรือจะกินเป็นอาหารเสริมก็จะได้หลากหลายสายพันธุ์มากขึ้น ห้า ผักใบเขียวอย่างคะน้าผักโขมเคลบรอกโคลีได้หมดเลย หก โอเมก้าสามถ้าจากพืชที่มีสูงๆก็คือเมล็ดแฟลกที่หมอเฟิร์นกินอยู่เมล็ดเจียจากสัตว์ก็จากปลาทะเลอย่างปลาแซลมอนปลาทูน่าซาดีนแมคเคอเรลได้หมดเลย เจ็ด คือถั่วและเมล็ดพืชเช่นอัลมอนด์เมล็ดทานตะวันพวกนี้จะให้ทั้งวิตามิน อี และซิงค์ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของเราได้ เจ็ด อาหารนี้ไม่ต้องกินทุกอย่างในหนึ่งวัน แต่ว่ากินให้หลากหลายในแต่ละวันก็ช่วยให้คุณสุขภาพดีเสริมภูมิคุ้มกันได้แล้วใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กดแชร์ไปให้เพื่อนของคุณรู้ด้วยจะได้สุขภาพดีแข็งแรงไปด้วยกัน